ดูครับยกที่3จิ้มขวาไปฮุกขวามา ขวาคืน ไพโรจน์น้อยขวามาเสือเพชรเสียบซ้าย ดูครับ แม่ขอบคุณคุณสุรีโลหะพืชด้วยนะโซเอเมืองนนท์ลุ้นลุ้นลุ้น ดูคู่นี้เสียบซ้าย
เอาละครับ
ขวามาคุณนก
นี่นะครับศิลปะของมวยไทย
มีแก้มีกันนะ
วงในเพลงเข่าล้วนๆครับคู่นี้ นอกอย่างน้อย ในยังไงเอามา เติมเข้าไป
ดูครับ
เติมเข้าไปเข่าโยนเข่าลอย ถีบยอดหน้าเลยครับแม่ เล่นของสูงครับ
โอ้ยบาทาลูกพักอย่างนี้
แม่
เล่นอย่างนี้โอ้ยดูเหลี่ยมดิครับ โอ้ เหลี่ยมนอกเหลี่ยมในแกนี่เขี้ยวจริงๆ
ดูครับโยนเข่าขวาครับ โยนเข่าขวาแม่ เสียบขวาคืนไพโรจน์น้อย มีตีขวาขึ้นหน้าเลยคุณนกอ้าวรัดรัดรัดขวามา เหน็บด้วยซ้ายโต้ซ้ายคืนครับ
ยังสนุกครับแม้ว่าจะเป็นคู่รองครับคู่เอกคู่หน้าห้ามพลาดครับ คู่นี้เอาว่ากันต่อเพลงเข่าล้วนๆนักเลงเพลงเข่าเสียบเสียบเอาเสียบเพื่อชัยชนะมาเสียบมาเสียบมาเสียบคืนเอา โอ้โหแถมไปอีกหนึ่งดอกครับ
ดูครับ จิ้มท้องไปเสือเพชร โยนเข่าขวาเข่าขวา แม่ดูครับ
มวยสูงๆมวยยาวๆเสียบกันแต่ละทีแล้วเสียวไส้เรียกว่าเสียวไส้จริงๆ
เห็นท้องเป็นลูกชิ้นหรือไงเสียบเอาเสียบเอาเอา
ดูครับ
ทีบอีกต่างหาก
พูดถึงลูกชิ้นอย่าไปเดินผ่านสุ่มสี่สุ่มห้านะคุณสมจิต
ทำไมฮะ
ระวังลูกชิ้นปาระเบิดนะ
โอ้โหทำไมฮะ
ดู ขยับขยับขยับ
อันตรายใช่ไหม
จิ้มท้องฮุกซ้าย
โอ้โห ก่อนหน้านั้นก็โดนเข่าไปเยอะแล้วครับ โดนตัดซ้ายทีเดียวครับร่วงเลยครับไม่ไหว
โอ้โหหมัดซ้ายนี่อัปคัตที่ท้องน้อย ท้องน้อยนะฮะ เรียกว่า จุกก้นจำเบ้าแล้วครับ เป็นไงครับคุณเจมส์มวยมันนะครับคู่นี้
โอ้โห แม่เชียร์อยู่นะฮะรากหญ้าผมก็เห็นมาทุกๆขั้นบันไดที่ไต่ขึ้นมาแล้วไม่เห็นวันนี้ เป็นคนเก่งเป็นคนเก่งคน
ผู้ชนะได้แก่เสือเพชรโรงเรียนกีฬาโคราช
ก็ถือว่าต่อยสมราคาแชมป์เก่า
ใช่ครับราคาแชมป์จริงๆครับ